ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบล็อกให้ความรู้ในคนไข้จริงนะว่า เพราะว่าความรู้ดีๆในห้องทำฟันไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะ คลิปนี้เนี่ยคนไข้ทำรากเทียม กับเราไปสองซี่นะครับ อันนี้มาจากที่เก่านะครับ มาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้มาพิมพ์ฟันสองซี่นี้ขั้นตอนการเปิดเหงือกการพิมพ์ฟัน ทีนี้ในการออกแบบการใส่ฟันเนี่ย ในปากนะครับสองซี่นี้สามสบายมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนไข้อันที่หนึ่งคือคนไข้ถามว่าอยากจะใส่เป็นแบบกระเบื้องเคลือบโลหะได้ไหมอ่าเรามีคลิปย้อนกลับไปนั้น ส่วนใหญ่พี่หมอก็จะแนะนำคนไข้ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องงบนัก ก็อยากจะแนะนำให้เป็นพวกกลุ่มเซอร์โคเนียนะครับ มันมีเหตุผล ในเคสนี้เนี่ยยิ่งชัดเจนเลยคือ ครอบฟันที่เป็นรากเทียมกับเราเนี่ยเราทำเป็นเซอร์โคเนียเนาะอันนี้เป็นครอบบนรากฟันเทียมเก่าจากที่อื่นที่เป็นกระเบื้องเคลือบโลหะ จะเห็นว่ามันมีการบิ่นนะครับสะพานฟันตรงนี้มีการบิ่น ก็คุยกับคนไข้สักพักหนึ่งบอกว่าถ้าเป็นไปได้ทำเป็นครอบที่เป็นเซอร์โคเนียดีกว่า อันนี้คือ ย้ำเลย ตอนแรกคนไข้ขอว่าประหยัดได้ไหมคะ เราเปิดในปากให้ดูเลยว่ามันมีการบิ่น อันที่สองนะครับก็คือการออกแบบการบดเคี้ยวที่ดีเนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ข้างเนี้ยเราทำเสร็จแล้วระนาบการเคี้ยวมันเป็นเส้นตรง ถือว่าสวยงามดีนะครับ จะมีติดตรงซี่สุดท้าย ซึ่งในอนาคตถ้ามีปัญหาเราถอนเพราะว่าเป็นฟันคุดพี่หมอก็ไม่ได้ติดอะไรเราวางแผนว่าจะถอน ถ้ามีปัญหาออกได้อยู่แล้วแต่ข้างเนี้ยบังเอิญว่าสะพานเก่าเนี่ยมันมีการแอ่น เหมือนระนาบมันแอ่นเลยเดี๋ยวไปดูในปากจะเห็นเลยว่ามันแอ่น ทีนี้ถ้าเราจะทำสองซี่เนี้ย ให้มัน แอ่นตามเราก็ต้องบอกคนไข้ก่อน เพราะในอนาคตถ้าตรงนี้ต้องแก้มันจะกลายเป็นระนาบเคี้ยวที่ข้างนี้ตรงข้างนี้แอ่น นะครับ ถ้าเราวางแผนแล้วเราก็เลยถามคนไข้ว่าข้างล่างเนี่ยมีแผนจะเปลี่ยนไหมหรือเราจะทำระนาบตรงเนี้ย ให้มันตรงรอเลย ซึ่ง ตรงเนี้ยมันทำได้สองแบบทำให้แอ่นเพื่อรับกับข้างล่าง ถ้าระนาบการเคี้ยวก็จะแบบแอ่นแอ่นหน่อยหนึ่งหรือทำให้ตรงรอทำตรงรอข้อดีคือเผื่อข้างล่างเปลี่ยน นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งทำข้างบนใหม่ เพราะว่ามันทำตรงรอแต่ข้อด้อยคือเวลามันตรงรอเนี่ยมันเหมือนกับมันอันนึงแอ่นอันนึงตรงมันจะเป็นโค้งนี่มันก็จะเคี้ยวไม่ค่อยโดน ก็เลยถามคนไข้สุดท้ายคนไข้ก็ให้คำตอบว่าเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราทำใหม่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในปากกันจากที่ชี้ให้เห็นนะครับในช่องปากซี่เนี่ยเป็นซี่ที่เราทำเอาง่ายๆเลยเนาะอันนี้เป็นฟันที่เราบอกว่าเอ้ยมันไม่สวยนะครับประเด็นที่หนึ่งคือครอบนี้เป็นเซอร์โคเนีย นะครับสวยงามแข็งแรงไม่มีการบิ่นเลยยังแข็งอยู่เลยเหมือนเอาวันแรกที่ออกไปเลยนะครับรูสกรูมีการสึกเล็กน้อยน่าจะเคี้ยวหนักจริง คนไข้คนนี้มี การมีแรงเคี้ยวที่ค่อนข้างหนักจะเห็นว่าครอบเซอร์โคเนียดีแต่ครอบที่เป็นครอบบนรากเทียมเก่านะครับที่ทำมาจากโรงพยาบาลเนี่ยมีการบิ่นตรงนี้ แน่นอนมันอาจจะยังไม่ก่อโรคแต่ในอนาคต อาจจะก่อโรคได้ก็แนะนำคนไข้ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเปลี่ยนเป็นกลุ่มเซอร์โคเนียก็น่าจะทนกับคนไข้มากกว่าเพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งอ่ะอีกจุดหนึ่งนี่เห็นไหมครับอันนี้คือสะพานเก่าคนไข้บอกขอทำเป็นกระเบื้องเคลือบโลหะได้ไหมไอ้ตรงโลหะเนี่ยไม่แตกหรอกครับแต่ตรงกระเบื้องนี่ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องบอกคนไข้ว่าถ้าเคสนี้เนี่ยเราเลือกครอบบนรากเทียมเป็นเป็นกระเบื้องอ่ะยังไงมันมันจะแตกอยู่แล้วมันจะมีการบิ่นเพราะฉะนั้นบิ่นบางทีอย่างเงี้ยบิ่นอาจจะไม่เป็นไรแต่ในระยะยาวผมบอกเลยไม่แน่เพราะฉะนั้นเป็นไม่ได้ก็ถ้าเลือกเป็นกลุ่มเซอร์โคเนียอันนี้จะเหมาะกว่านะครับเช่นเดียวกันอันนี้คือหลักฐาน ประจักษ์เลยว่าเออแรงเคี้ยวเยอะใช้กระเบื้องอ่ะเคสนี้ไม่น่าไหวนะครับถ้าจะประหยัดก็ต้องเป็นเหล็กอย่างนี้เลยซึ่งถ้าคนไข้รับได้ก็ ก็โอเคถ้าจำเป็นจริงๆแต่โดยส่วนตัวก็ไม่แนะนำเพราะโลหะมันมักจะเข้ากันกับเนื้อเยื่อได้ไม่ค่อยดีมันจะเป็นเหงือกอักเสบตรงนี้นะครับง่ายๆอ่ะส่วนประเด็นที่สองเรื่องระนาบการบดเคี้ยวอ่ะคนไข้กัดเลยครับจะเห็นว่าตรงนี้มันแอนแอนหน่อยนึงแต่เรายังดูไม่ชัดใช่ไหมครับเพราะมันเป็นฟันปลอมอ่ะครับ อ่ะเราถอดฟันปลอมออกกัดเลยค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้มันแอนลงไปถ้าเราวาดเส้นตรงเนี่ยจะเห็นใช่ไหมครับเห็นไหมว่ามันมีลักษณะที่มันแอนลงไปนั่นหมายความว่าถ้าเราทำฟันบนให้แอนรับกับฟันล่าง มันมันก็แอนเลยนะครับมันก็จะแอนเลยมันก็จะไม่สวยเมื่อเทียบกับอีกข้างหนึ่งอ้าค่ะ อ้ากว้างค่ะอ่ะกัดฟันค่ะ จะเห็นว่าข้างเนี้ยระนาบการเคี้ยวของเขาอ่ะเป็นเส้นตรงตึ๊ดเนี่ย อ้าครับพอเราเปิดปากฟันล่างดูจะเห็นว่าตรงเนี้ย ก็เป็นเส้นตรงเลยซึ่งมันจะเป็นระนาบที่ค่อนข้างโอเคกว่าเว้นเสียแต่ซี่นี้ซึ่งอันนี้เป็นฟันคุดมันล้มมามันเอียงมากซึ่งในอนาคตถ้าวางแผนก็คือเราถอนไปเลยเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ย นะครับข้างนี้เอียงซ้ายค่ะ ตำแหน่งนี้เราฝังรากเทียมไปแล้วเราแผนจะขึ้นฟันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนไข้กัดฟันค่ะถ้าเราขึ้นเอียงๆนะครับในอนาคตถ้าคนไข้จะมาแก้ข้างล่างข้างบนก็ต้องแก้ด้วยเพราะระนาบมันแอด นะครับหรือจะดีกว่าคือถ้าเราทำเป็นแบบเส้นตรงไปเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็หล่อนะเพราะฉะนั้นคนแต่ว่าเนี่ยนึกภาพถ้ามันเป็นเส้นตรงตรงนี้มันจะไม่ค่อยโดนมันจะไม่กัดไม่โดนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราทำให้ตรงจะดีกว่าโดยการแก้ข้างล่างด้วยซึ่งสุดท้ายคนไข้น่ารักมากก็อธิบายเหตุผลแล้วคนไข้เข้าใจก็คือว่าเดี๋ยวเราทำตรงนี้ตรงเสร็จปุ๊บอ่าครับ เราทำข้างล่างต่อเลยก็คือเราเราตัดฟันเอ่อเราเปลี่ยนสะพานฟันชุดนี้นะครับเป็นเซอร์โคเนียเป็นครอบเซอร์โคเนียสองซี่ตรงนี้ฝังเป็นรากเทียมคนไข้ก็จะมีระนาบเคี้ยวสองข้างที่เป็นลักษณะตรงส่วนฟันหน้าก็จะมาทำในอนาคตซึ่งคนไข้น่ารักมากก็เนี่ยทำเป็นจุดๆไปก็แต่ต้องวางแผนเผื่ออนาคตไว้ก่อนในกรณีที่ระนาบการบดเคี้ยวที่ไม่ตรงเนี้ยถ้าจะแก้ไขแบบ วางแผนเผื่ออนาคตเป็นอย่างไรก็คลิปนี้ประมาณนี้ทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเคสนี้มีสองประเด็นก็คือ การจะเลือกวัสดุเนี่ยก็ต้องดูแรงเคี้ยวของเราด้วยเคสนี้เนี่ยหลายซี่ที่ไม่แตกส่วนใหญ่เป็นเหล็กนะครับหรือว่าเป็นวัสดุเซอร์โคนที่เราเลือกเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยถ้าใช้เป็นกระเบื้องเคลือบโลหะถามว่าควรไหมก็คือไม่แนะนำนะอันที่สองคือว่าการจะวางแผนให้ ทำเป็นซี่ๆทำเป็นจุดๆซึ่งปัญหาของคนไข้เนี่ยระนาบภาพใหญ่เหมือนเราสร้างบ้านนะครับจะเราจะสร้างทีละจุดแต่ถ้าเรามีพิมพ์เขียวในหัวอย่างพี่หมอเห็นปุ๊บเออถ้าแก้อันนี้แล้วข้างล่างเนี่ยก็ไม่ดีอยู่แล้วถ้าจะต้องแก้เราวางแผนเผื่อไปเลยว่าถ้าเราทำข้างบนตรงแน่นอนระหว่างรอมันอาจจะดูแปลกๆแต่ว่าพอเราจะแก้ปุ๊บก็ออกมาสวยไม่ต้องทำซ้ำซ้อนแบบนี้ก็คือการวางแผนเผื่ออนาคตคนไข้ได้ไม่ต้องเสียตังค์ซ้ำซ้อนไม่ต้องเจ็บตัวหลายทีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกเล่าว่าอันเนี้ยจริงๆข้างล่างยังไม่ต้องทำก็ได้แต่ถ้าทำให้เคี้ยวระนาบโค้งๆเนี่ยก็ในอนาคตถ้าต้องมาแก้ซึ่งมันน่าจะต้องแก้อยู่แล้วก็อาจจะมีปัญหาต้องมาเสียตังค์ซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้น เราก็เลยแนะนำแล้วคนไข้ก็น่ารักมากพอฟังด้วยเหตุด้วยผลคนไข้ก็ทำข้างบนเป็นเซอร์โคเนียเสร็จปุ๊บขอระนาบให้ตรง ข้างล่างก็ขออนุญาตแก้เป็นเซอร์โคเนียแล้วก็ทำรากเทียมเพิ่มไปเลยซึ่งก็ดีมากในกรณีที่แบบเราจะทำทีละจุดอย่างเงี้ยมันต้องวางภาพจบให้ออกว่าคนไข้การสบฟันเป็นอย่างไรเพื่อให้การเคี้ยวของเขาเนี่ยค่อนข้างดีจริงๆข้างซ้ายเนี่ยถามว่าดีไหมก็ตอบว่าไม่ได้ดีมากแต่ว่า พอมองระนาบแล้วมันค่อนข้างตรงแต่จะเห็นว่าอันเนี้ยข้างขวาเนี่ยมันแอ่นเลยเพราะฉะนั้น มันเลเวลมันต่างกันก็เลยแนะนำในสิ่งที่เหมาะสมให้ซึ่งคนไข้เนี่ยนอกจากแก้จุดนี้จุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยข้างข้างเนี้ยเสร็จเรียบร้อยไอตัว ครอบเก่าที่เป็น บนรากเทียมที่ทำมาจากโรงพยาบาลเนี่ยก็คิดว่าคนไข้อาจจะไปหาข้อมูลแล้วก็อาจจะไม่ให้เราแก้เพราะว่าผลเสียที่เศษอาหารติดมีปัญหาอะไรเงี้ยในอนาคตมันไม่คุ้มกันนะครับก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยความรู้ที่มีให้เนี่ยเพื่อปรับความเข้าใจในคนไข้นะครับก็อยากให้ดูทุกคนนะสำหรับความรู้วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำแล้วกำลังคิดจะทำหรือว่าจะแก้ไขตรงไหนเนี่ยสามารถดูได้นะครับก็อยากให้ความรู้ดีๆกับคนไข้นะครับฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ